แล้วในรอบ7ปีเราไม่มีเพลงดังเลยพี่เราพยายามมาก เราจะบอกว่าเพลงเราดีทุกอย่างดีแต่สุดท้ายปล่อยออกมามันไม่มาเลยนะ แล้วมันอกหักกับทุกๆครั้งเลยจนเราหมด passion ในการทำเพลง บักหล่าครับ บักหล่าครับ บักหล่าครับ
นี่
ผัวเอ้ยหลับสิโทรกลับไปหาเด้อแล้วก็ได้น้องเต้ายองมาเล่น
เออ
ค่ะ
นี่เป็นคนลาวมันบ่
แม่นครับคนลาว
บอกภาษาลาวให้เฮาได้บ่
สบายดี
ซ้ำนี่แหละเขาว่าภาษาลาวธัญญาสง่างามในความเป็นศิลปินอีกรอบหนึงอะรู้สึกจังไดดี
นะ
ดีใจมาก
และอีกเรื่องหนึงก็คือ แฟนคลับ FC ไม่บ่ติบ่ฮีกับความมีลูกมีผัวพร้อมอ่ะธัญญาหาจากมื้อนั้นจนหามื้อนี้คำว่าธัญญาอาร์สยามจักปี
10
จะยังไปต่อกับอาร์สยามไหมหรือว่าปิดจ็อบ10ปีพอแล้วเอาจริงๆนี่สัมผัสพ่อสัมผัสแม่เบื้องเป็นแบบคือทันทานซื่อๆจริงๆอยากคุยกับลูก
กำลังตาหักค่ะ
เออเป็นไหนเป็นไหนเลี้ยงยากบ่ พี่น้องครับผมจิละเล่นจิละเรานะฮะภายใต้ช่องของหมอลำMax มือนี้ต้องคุยกับเอ่ยครับ <laughs> สวัสดีครับผม ธัญญา
ธัญญ่าอาร์สยามค่ะ
ตั้งแต่ต้องคุยอาสยามอยู่
แม่นค่ะกับอีก3เดือน
อุ้ยยังได้ยืนบ่
แน่ๆยังได้อยู่ค่ะตอนนี้
ธัญญาหาจากมือนั้นจนหามือนี้คำว่าธัญญาอาสยามจักปี
10
10ปีเต็ม
10ปีเต็มใช่
ป้าเธอ
โดนปะ
โดน
เหมือนเวลาผ่านไปเร็วมากคือยังแบบเพิ่งเส้นไป
เออ
ใช่
ก็รู้จักคำว่าธัญญาอาสยามหมู่ว่าเมื่อก่อนนี่
แม่นค่ะ เร็วมาก
10ปีเต็มกับความเป็นธัญญาอาสยาม
ค่ะ
จากผลงานเพลงจากอัลบั้มจำได้บ่
โอ้จำไม่ได้เลยค่ะนับไม่ได้เลยเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวกับบักหลายเพลง
เออ
แต่เฮ็ดจริงจังกะมีเฮ็ดเองแน่แล้วเสียกะหลาย
เออ
กะบ่ได้นับ
ต้องใส่เข้าว่าธัญญาอาสยามเขาตั้งแต่ตัวธัญญาคนเดียวซึ่งวันนี้ว่าตัวต่อคือมีลูกมีผัวแล้ว
แม่น2ปีค่ะที่มีครอบครัวมาแม่นค่ะ
อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็ลูกก็11เดือนแล้ว
เออจนนี่แหละผลงานเพลงที่โอ้ยบ่คิดว่าสิดังอยู่ๆก็ดังก็เกิดโอ้ยเป็นกระแสเป็นไวรัลแห้ง
อุ้ยดีใจมากๆค่ะ เพราะว่าหนูอ่ะเฮ็ดแบบบ่ได้ สิใส่คำว่าบ่ได้ตั้งใจก็บ่แม่นคือแบบเรารู้สึกว่าเราอะทำเพลงมานานทำเพลงมาหลายเพลงแล้วมันไม่ดังสักที
เออ
บัดนี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ็ดเล่นๆเพราะว่าการที่เราตั้งใจเฮ็ดหลายๆอะมันอกหัก มันเกิดการคาดหวังสูงมาตลอดเลยหนูอะบ่มีเพลงดังมาประมาณ7ปี
เออ อืม ประมาณนั้นครับ
ตั้งแต่เพลงปล่อยไปตายโลกก็คือเงียบมาตลอดเฮ็ดเพลงอย่างมาก็บ่มาบ่มาจนเรารู้สึกว่าหมด
เออ
passion ในการทำเพลงแต่บัดนี้เพลงนี้หลังจากมีลูกมีผัวแล้วเราก็เลยคิดว่าลองเฮ็ดเล่นๆเบิ่ง
เออ
เออเพราะว่าหนึ่งเขาลงทุนเองเขาขายของธุรกิจนู่นนี่นั่น ก็พอมีทุนทำเองได้ ก็เลยอยากลองทำโดยที่ตั้งใจไว้แล้วว่าถ้าทำเพลงเนี้ย
อืม
ถ้าเพลงไม่ดีจริง ๆ จะไม่ทำ
เออ
จะทำเพราะความชอบความสนุกจริง ๆ ก็เลยไปพ้อ TikTok น้องดิวที่พีรพลที่เฮ็ดเพลงเนี่ย แต่งเพลงเนี่ย
อ่า
เห็นน้องแต่งเพลงดีก็เลยทักน้องไปว่าถ้ามีเพลงใดดีๆอะเอามาเสนอเอื้อยเด้อ
อืม
บัดนี้น้องน้องก็ดีใจที่แบบเขาทักไป ก็เลยแคปพอต
แล้วนึงขอเบรกซึ่งตอนนั้นดิวเขาแกรมมี่ไป
เขาแล้วหนูก็บ่รู้ว่าน้องอยู่แกรมมี่
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
แต่ว่าหนูอะเห็น เห็นน้องแบบในโซเชียลในเรื่องของการแบบแต่งเพลง
เออทุกคนลุกแพง เออ เออ
แล้วหนูก็ทักน้องไปซื้อว่าถ้ามีเพลงมาเสนอหนู
อืม
บัดนี้หนูก็เลยไปพ้อพอดบักหล่าครับเนี่ยมันเป็นคำที่คนใส่ร้ายมาก
อืม
บัดนี้เฮ็ดจังไดเฮาสิแตกต่างหมู่เพราะว่าณตอนนั้นก็มีคนใส่แต่งเพลงหลายแหละ
อืม
ก็คือว่าเขามีผัว <laughs> เขามีผัวแล้วเขาก็อยากสิไปต่อเด็กน้อยอหย่างจังซี่ก็น่าสิแบบเป็นเพลงที่แบบสนุกสนุก
เลิศ เออ
ก็เลยส่งพอร์ตให้น้องไปเห็นใน
เออ
TikTok มีแอคเคาท์หนึ่งพิมพ์ว่า คิดฮอดบักน้อยๆแต่ว่ากะผัวคิดฮอดบักน้อยๆแต่ผัวเอ้ยบ่ทันเผลอเด้อหล่าอะไร
อืม
ได้เลย จบเลยแม่
ไหนๆกับไหนๆแล้วเธอฉันขอแบบ original จากปากเธอให้ฟังแน่ธัญญ่าอาร์สยามครับบักหล่าครับ
มือผัวเอื้อยเผลอเตรียมจะได้เลย baby
เฮ้ยเธอเอาท่อนนั้นนะเอาท่อนบักหล่าครับเห็นไหมแล้ว
บักหล่าครับ บักหล่าครับ บักหล่าครับ่
นี
ผัวเอื้อยหลับสิโทรกลับไปหาเด้อ
อุ้ยเอาจริงๆว่าธัญญาเมื่อกี้ธัญญาบอกไปแล้วนะว่า7 ปีจะไม่มีเพลงดังซึ่งอ้ายเองในฐานะคนที่เป็นคนเปิดเพลง
กับว่าเห็นเพลงสัญญาโดนแล้ว
เอาฉันจำเธอเป็นในนามของการเป็นแม่ค้าไปแล้ว
ใช่ก็คือคนเสียหนูขายของหนูขายของมา2 ปี
เออ
หนูนั่งไลฟ์สดตลอดแล้วก็แบบธุรกิจก็คือแบบดี
เออ
คนก็จำมาเป็นแม่ค้าวันนี้หนูก็แค่อยากแบบว่าเฮ็ดเพลงเล่นลง TikTok เพราะว่าเฮาอ่ะหากินทาง TikTok เฮาอยากมีเพลงโซเชียลอหย่างซี่ซื่อๆเฮ็ดไปแบบบ่ได้คาดหวังค่ะแต่ว่านั่นล่ะมา
เออ มันดีเนาะมันดีแบบดีใจครับ
ดีใจค่ะ
มาเพราะใดตอนแรกมาแค่เป็นอารมณ์แบบเป็นแค่เพลงมาแค่เป็นปล่อยในออนไลน์แต่สุดท้ายตอนนี้คือเฮ็ด MV แบบเต็มเนื้อเต็มตัวเลย
หนูสิบ่เฮ็ด MV พร้อมตอนแรกเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูอยากปล่อยเป็น
เออ
lyric ธรรมดาแบบว่าบ่ต้องลงทุนหลายอย่างเสีย
อืม อืม
วันนี้ก็เลยต้อง MV ค่ะ แล้วก็ได้น้องเต้ายองมาเล่น
เออ
ค่ะ
ขออนุญาตถามหน่อยบอนี่ คุณสามีเออเออเพื่อนนะจังไรนะขออนุญาตออกสื่อนะ
ตัวเองฮัลโหล
มาออกสื่อหน่อยเร็ว อันนี้เพื่อนเสื่อนบักหล่าครับหรืออายครับ
สวัสดีครับ
เอิ้นบักหล่าครับ จริงๆอ่ะมีคนบอกว่าให้เอาเป็นพระเอกแต่ว่า
เออ
เป็นผัวจริงไงเป็นไม่ได้ไง
ตัวจริง
เออ
เออก็ต้องไปออกท้าย MV ที่เป็นตัวจริงมาตาม
นี่แหละมาแค่เซียวๆถึงพูดถึงแห้ง
เสี่ยว
เอาไปกินเต็มๆเลยค่ะ กับลูกทั้งลูกทั้งผัวไปกินตอนท้าย
ลูกมาด้วยลูกมาตามแม่
เป็นไงครับเป็นยังไงเป็นยังไงกับผลงานเพลงล่าสุดของภรรยาเรา
ดีมากชอบบอกให้เขาทำให้เต็มที่เลย
เออ
สนับสนุนเต็มที่ครับ
คาดหวังไหมว่ามันจะดังแบบนี้
ไม่ครับไม่ได้คาดหวังเพราะว่า
ตอนแรกเราทำกันเล่นเนาะ
ใช่ครับเล่นๆครับเปิดแผ่นเสียงมาเฉยๆดี
อืม อืม
ใช่
กีตาร์ร้องเพลงเนาะ
ใช่ดีกีตาร์กับพี่เก่งวงเฟรมพี่เก่งดีกีตาร์ให้แล้วก็
ทำคอนเทนต์เล่น
เออ
ร้องแผ่นเสียงนั้นคนเล่นจะเป็นแสน แค่เวอร์ชันกีตาร์เราก็เลยรีบทำเวอร์ชันจริงมา
อืม
ใช่ก็เลยมาก็เลยต้องทำออกมาจริงเลย
เออ
เลยได้ถ่าย MV
อันนี้ไอ้จำเขาว่าอันนี้เป็นคนลาวมันบ่
แม่ครับกับเรา
บอกภาษาลาวให้เฮาหน่อยบ่
สบายดี
ซ้ำนี่แหละเขาว่าภาษาลาว
นะ
<laughs> แล้วเป็นไงฝั่งบ้านเราฝั่งสปปลาวเพลงนี้มาไหม
ดังแฮงดังมาก
เออ
สมมติว่าเราก็คนเล่น TikTok เยอะ
เป็นยังไงเธอแบบที่เนี่ยบทบาทของความเป็นเธอจะกลับมาเป็นศิลปินบอหรือจะเป็นแม่ค้าหรือจะเป็นบทบาทของแม่
จริงๆมันอยู่ในโหมดที่แบบว่ามันเป็นได้ทุกอย่าง เราเอาโหมดขายของเราก็ต้องมีเวลาให้กับขายของคอนเสิร์ตมันเป็นสิ่งที่เรารัก
อืม อืม
เราต้องมาพบปะแฟนเพลงอย่างวันนี้ก็ต้องมา เพราะว่ารู้สึกว่าเอ้ยคิดถึงเวทีคิดถึงแฟนเพลงมากเลย
อืม อืม
ก็ต้องมาค่ะ ก็กล่าวไปว่าจะรับงานแบบเดือนละ10งาน10 กว่างานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้ามีนะ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึง
ขอให้มีเออ
เจ้าภาพทักมาได้เพราะเจ้าภาพชอบเข้าใจว่าเราไม่รับงาน
อืม
ทักมาได้เลยค่ะทุกคนตอนนี้ถ่ายอยู่แล้วค่ะซ้อมวงเนี่ยซ้อมประมาณ5รอบแล้วนะแต่ว่างาน
ขอให้ได้ออกงานจริงแน่
<laughs> ใช่ซ้อมวงเต็มวงแดนเซอร์อย่างก็คือครบจบแล้วค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็คือจ้างได้เลยพร้อมมาก
แล้วคุณพ่อล่ะคุณพ่อถ้าเกิดคุณแม่เขาออกไปรับคนทรงคอนเสิร์ตเป็นศิลปินเหมือนเดิมจะเลี้ยงลูกคนเดียวไหวไหม
โอ้เลี้ยงเลยครับเลี้ยงให้เขาทำงานเขาชอบในการร้องเพลง
อืม support เต็มที่
ใช่ครับ
อ่ะพูดถึงลูกเราหน่อยซิตอนนี้คือนอกจากพ่อแม่เป็นแบบว่าไอดอลในโลกออนไลน์แล้วลูกๆก็หลายๆคนก็คิดการเหมือนกัน
ใช่ค่ะจริงๆวันนี้อยากเอามาด้วยแต่ว่ากลัวร้อนก็เลยยังไม่เอามาดีกว่า
เออ อืม อืมอืม
คาโลก็
เดินมาคนไม่ถามหาเรานะถามหาลูกกันเลย
ใช่ ทำหาคาโล
ใช่ ลูกมาเปล่า
เอาจริงๆนี่สัมผัสพ่อสัมผัสแม่เบื้องเป็นแบบคือทันทานซื่อๆจริงๆอยากคุยกับลูก <laughs> เออเออเป็นไงเป็นไงเลี้ยงยากบอ
<laughs> กำลังตาหักค่ะ บ่ยากค่ะ11เดือนกับกำลังแบบกำลังสิยางกำลังคานเร็วๆแล้วก็กำลังสิตั้งไข่
อืม
แอนค่ะก็
น่ารัก
กำลังน่ารักเลย
อืม ท่านญาติถือว่าวันนี้ของเราเนี่ยแน่นอนแหละเนาะความเป็นศิลปินแม้ประสบความสำเร็จแล้วแต่ว่ามันก็มีความแบบขาลงแล้วพูดแบบนี้ก็แล้วกันแล้วมือเนี่ยมันกลับมาเป็นแบบธัญญาสง่างามในความเป็นศิลปินอีกรอบหนึงอะรู้สึกจังได้ดี
ดีใจมาก
และอีกเรื่องหนึงก็คือแฟนคลับ FC ไม่บ่ติบ่ฮีกับความมีลูกมีผัวพร้อมอ่ะ
คือเอาจริงนะหนูอะหนูกล้าพูดว่าหนูไม่เคยหายไปไหนเลย คนยังเห็นหนูในโซเชียลในสื่อตลอดเวลา เพราะว่าหนูไม่เคยหายแต่แค่เพลงหนูไม่มาเฉยๆแต่คนอาจจะเห็นหนูใน
อืม อืม
part ต่างๆ ที่คนอาจจะลืมไปแล้วว่าธัญญาไม่ได้ร้องเพลงแล้วหรอธัญญาเป็นเน็ตไอดอลหรออะไรเงี้ย
เออ
รู้หน้าแต่ว่าไม่รู้เพลงแล้วจำเพลงไม่ได้แล้ว ตอนเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเรากลับมาเป็นศิลปินที่มีเพลงดังอีกครั้งนึงมันดีใจมากๆคือมันตื้นตันมากๆเลยค่ะ
อืม เออ
จริงๆอ่ะเราแบบ เราอยากร้องไห้วันละหลายๆรอบด้วยซ้ำโดยเฉพาะวันที่พี่อิงฟ้าเล่นแผ่นเสียงเรา เรารู้สึกว่าเพลงเรามันมาอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราทำสำเร็จแล้วในรอบ7ปีเราไม่มีเพลงดังเลยพี่เราพยายามมาก เราจะบอกว่าเพลงเราดีทุกอย่างดีแต่สุดท้ายปล่อยออกมามันไม่มาเลยนะแล้วมันอกหักกับทุกๆครั้งเลยจนเราหมด passion ในการทำเพลง เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะกลับมาทำเพลง เราจะต้องเล่าเรื่องอะไร เราจะต้องร้องเพลงช้าหรือเพลงเร็วเราหาตัวเองไม่เจอแล้ว
อืม
จนอันเนี้ยพอบทมันจะมาทุกอย่างมันง่ายหมดเลย มันโดนแบบจัดสรรไปหมดทุกอย่างอะไรเงี้ย
เออเนาะ
ก็เลยดีใจค่ะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆมากๆที่ให้การต้อนรับ แล้วก็ให้หนูกลับมาโลดแล่นในวงการเพลง แล้วก็ติด top สถานีวิทยุหลายขึ้นมากโดยเฉพาะขึ้นลูกทุ่งรักไทย
ครับ
คิดว่าน่าจะ1 2 3ปู
มากไปกว่านั้นก็คือตะลงตลาดกับเปิดแห้งเด้อบักหลาคงบักหลาครับ รอหมอลำตอนนี้ รอหมอลำถ้าเกิดหมอลำเปิดฤดูกาลแสดงว่าเพลงนี้หน้าฮ้านมาแน่
เนาะหมอลำเปิดฤดูกาลเดือนไหนกันยาปะ
นี่ กันยาตุลา
โอเค
บักหล่าครับต้องมาแท้ๆ
บอกทุกวงแล้วค่ะว่าไม่มีลิขสิทธิ์เป็นลิขสิทธิ์ของหนูเองทุกคนสามารถเล่นได้เต็มที่เลย
เออ นี่แหละคำถามสุดท้าย3 เดือนกับคำธัญญ่าอาร์สยามและจะยังไปต่อกับอาร์สยามไหมหรือว่าปิดจ็อบ10 ปีพ่อแล้ว
ปิด job ปิด job ค่ะเพราะว่าหนึ่ง
ชัดเจนเลยเหรอ
หนูมาขายของเยอะมากๆหนูก็ไม่รู้ว่าการที่เราทำโซเชียลต่างๆของเราเองได้แล้วด้วยอย่างเงี้ยค่ะคือ เรากลัวเราทำงานกับค่ายได้ไม่เต็มที่ใช่เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราทำเองดีกว่าเพราะว่าเราก็ค่อนข้างอารมณ์ศิลป์เยอะและแบบอยากไปบ้างไม่อยากไปบ้าง อยากร้องบ้าง <laughs> ไม่อยากร้องบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
เลยคิดว่าเราอยากทำเพลงเพราะความสุขอยากทำเพลงเพราะเราอยากทำอันไหนที่เพลงไหนที่เราแบบไม่เข้ากับตัวเองเราอยากเลือกได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆอยู่ค่ายก็เลือกได้นะแต่หมายความว่าเรารู้สึกว่าเวลาที่ผู้ใหญ่บอกอะไรอ่ะเราจะเป็นคนที่เชื่อฟังมากๆถ้าเราไม่เชื่อฟังหรือเราไม่สะดวกเราขายของอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในวันนั้นเราก็กลัวว่าเราจะแบบทำได้ไม่เต็มที่
อืม อืม อืม
ก็เลยคิดว่ามาทำเองดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าต่อจากนี้จะให้คนจดจำธัญญาในฐานะของอะไรดี
เอาธัญญาชัชยาก็ได้
เออ
ใช่แต่จริงๆหนูเชื่อว่าคำว่าธัญญาสยามยังไงทุกคนก็เรียกตลอดชีวิต
เนาะ
ไม่มีใช่ไม่มันไม่มีเปลี่ยนหรอกพี่มันอยู่ในใจทุกคนอยู่แล้วชื่อนี้อยู่ในใจหนูด้วยหนูเชื่อว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนได้ต่อให้หนูจะเปลี่ยนชื่อเป็นร้อยเป็นพันคนก็เรียกหนูธัญญาสยามอยู่ดี
อืม อ่ะ
ใช่
บทบาทของการเป็นศิลปินให้ยังจำเป็นธัญญาอาสยามหรือจะจำเป็นธัญญาบักหลาครับก็ได้
ได้ค่ะ
บทบาทของการเป็นพ่อค้าแม่ค้าฝากให้แน่ครับผม
อ๋อ
<laughs> ให้สามีเธอฝากบ้างเห็นขายของเก่งเหมือนกันเออ
ขยัน ขยันครับผมสิ่งแรกคือขยันอดทนนะฮะแล้วจะประสบความสำเร็จ
เออ เออ อืม
แค่นี้
ก็ฝากติดตามทางช่องทาง TikTok ค่ะก็ธัญญาสยามค่ะแล้วก็ทาง Facebook ธัญญาสยามทุกสินค้าเราตั้งใจทำตั้งใจ test กันด้วยตัวเองแน่นอนแล้วก็กว่าจะขายได้ขนาดนี้มันยากมากๆ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะไม่ทิ้งความไว้วางใจของลูกค้าหรือไม่ทำสินค้าที่แบบมันไม่คุณภาพออกมาแน่นอน
โอ้ยวันนี้นี่คือครั้งแรกที่หนุ่มจิระมีโอกาสได้อัปเดตกับเพื่อนแล้วก็ รอต่อไปว่าการเป็นศิลปินของธัญญาจะมีเพลงไหนออกมาแบบปังๆอีกบอหรือว่าบักหลาครับในสิเฮ็ดให้แจ้งเกิดในฐานะศิลปินอีกแค่ไหนรอติดตามกันแล้วกันนะครับพร้อมกับบทบาทของการเป็นคุณพ่อและคุณแม่ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับผมเฮ้